3 อาการสำหรับนักกีฬาที่ลืมเป้าหมาย เพื่อนๆรู้ใช่ไหมว่าเป้าหมายเนี่ยมันเหมือนเป็นเข็มทิศที่จะลิขิตชีวิตที่จะนำทางชีวิตของนักกีฬาหลายๆคนไปสู่สิ่งที่เขาฝันสู่ในสิ่งที่เป็นจุดประสงค์ชีวิตของนักกีฬาคนนั้น แต่วันนี้หากเป้าหมายนั้นมันสำคัญกับเราเรานี่หมายถึงนักกีฬาทุกคน นักกีฬาคนนั้นจะลงมือทำ หากเป้าหมายนั้นมันสำคัญ คุณคนหนึ่งจะลงมือทำมันทันทีและหากเป้าหมายนั้นมันสำคัญเชื่อไหมว่ามันจะ ดึงสติ เรียกให้สติของคุณมาโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้า เราต้องรู้ตนอยู่เสมอว่าตอนนี้ณเวลานี้วินาทีนี้เรากำลังทำอะไรเรากำลังอัดคลิปวิดีโอเรากำลังซ้อมกีฬาเรากำลังอ่านหนังสือเรากำลังฟังเพลงคุณต้องรู้ตน หากสิ่งนั้นมันเป็นความฝันและมันมีความหมายกับชีวิตคุณ3อาการที่จะทำให้รู้ว่าชีวิตของนักกีฬานั้น ขาดเป้าหมายหรือทำให้รู้ว่านักกีฬานั้นลืมเป้าหมายของตัวเอง ไปได้อย่างไรอันแรกคืออาการของการหมดแรงคุณเคยเป็นไหมว่าเฮ้ยเวลาซ้อมอยู่ดีๆแรกๆก็มีแรงฮึดทำไมช่วงหลังๆวันหลังๆในเดือน2เดือนผ่านไปทำไมเรารู้สึกหมดแรง แรงใจก็ไม่มีแรงกายก็ไม่มีไม่อยากจะลุกขึ้นมาฝึกซ้อมรู้สึกอิดออดไม่อยากที่จะแบบทำอะไรไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไร ใครเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ เวลาซ้อมเวลาแข่งเวลาทำอะไรมันรู้สึก ไม่อยากทำอ่ะ จิตมันสั่งกายเนาะแสดงว่าความคิดกำลังเกิดความคิดอะไรบางอย่างในสมองอวัยวะสมองของคุณนั่นเอง ถ้าใครมีอาการนี้คืออาการหมดแรงแสดงว่าคุณกำลังลืมเป้าหมายรีบเช็คตัวเองด่วนอาการที่2สำหรับนักกีฬาที่ขี้ลืมเป้าหมายคือคุณจะมีอาการขาดสติเคยเป็นไหม ลุกลี้ลุกลนไม่รู้จะทำอะไรก่อนหลัง ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไม่รู้จะวางแผนยังไง เพราะตอนนั้นเขาขาดสติ วิธีเรียกสติคือคุณต้องนึกก่อนว่าเฮ้ยเป้าหมายของการเป็นนักกีฬาของฉันครั้งนี้มันคืออะไร ฉันทำเพื่ออะไร แล้วฉันจะทำสำเร็จเมื่อไหร่ มันจะทำให้เรียกสติคุณกลับมาแล้วคุณจะจดจ่อกับสิ่งที่คุณกำลังทำคุณกำลังจะฝึกซ้อมนั่นคือสิ่งสำคัญคือเรียกสติกลับมาให้ได้ฝึกวิธีการที่จะจัดการกับสติให้มีสมาธิแล้วคุณจะทำสิ่งที่ทำอยู่ข้างหน้าได้ดีที่สุดอาการที่3ของนักกีฬาขี้ลืมเป้าหมาย คุณเชื่อไหม คุณจะรู้สึกหมดแรงใจแรงกายแบบ เขาเรียกว่า ทันที เพราะมันมาจากความคิดของคุณ ความคิดมันมีอยู่สองอันที่ทำให้คุณรู้สึกร่างกายหมดแรงคือความคิดกับอดีต ใครที่มีความคิดอยู่กับอดีตนั่นหมายความว่าคุณจะรู้สึกเครียด รู้สึกเครียดว่าที่ผ่านมาทำไมฉันทำได้แค่นี้ ฉันทำไมไม่เก่งเหมือนคนอื่น คุณกำลังจมอยู่กับอดีต มันก็ทำให้เกิดความทุกข์และเกิดความเครียด แต่ใช่ว่าคนที่จะติดอยู่กับอนาคต เขาจะไม่เกิดความเครียดนะ แต่เขาเกิดความกังวลกับเหตุการณ์ที่มันยังมาไม่ถึง คุณเข้าใจไหมอะไรที่ยังมาไม่ถึงเราก็กลัว กลัวที่จะทำไม่ได้ ฉันจะทำได้ไหม ฉันจะเป็นได้หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่คุณตั้งคำถาม ในการที่คุณกำลังดูถูกตัวเอง มันก็ทำให้คุณหมดแรงใจแรงกายไม่อยากทำอะไร จงหยุดยึดติดกับอดีต และอย่ากังวลกับปัจจุบัน และหันมาสิ่งที่จะโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้า 3 ข้อ 3 อาการในสังเกตว่าวาวกำลังจะสื่อสารว่าจงโฟกัสอยู่กับปัจจุบัน มีสติ เพราะสติมันก่อให้เกิดปัญญา แล้วเราจะหาทางออก เราจะมีทางเลือก และเราก็จะไปสู่เป้าหมายนั้น อย่าเป็นนักกีฬาที่ขี้ลืม ขี้ลืมเป้าหมายของตัวเอง โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และสามารถ Subscribe ใน YouTube Channel drvow Sport Expert แล้วพบกันใหม่